บ้านนะบอนสีสวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็น EP ที่ 118 แอมถ่ายทำคลิปไว้วันพฤหัสที่ 21 มิถุนายนนะคะ เราจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งในวันศุกร์ที่ 22 มิถุนายนนะคะ และโปรสำหรับ EP นี้นะคะ แอมจัดเป็นโปรไม้ชุดนะคะ มาให้ลูกค้าได้เลือกชมถึง 8 ชุดด้วยกันนะคะ จัดให้ในราคาที่ 299 บาทจัดส่งฟรีนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ทั้งลูกค้าพร้อมโอนและเก็บเงินปลายทางนะคะ ส่วนช่องทางติดต่อนะคะ ลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 083-054-1875 ค่ะ ย้ำอีกรอบนะคะ แอมมีเวลาจัดชุดเพียงแค่ 8 ชุดต้องขอโทษด้วยนะคะ ถ้าไม่ลงคลิปก็กลัวลูกค้าจะรอเกอร์นะคะ ต้องขอบคุณลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่ติดตาม อุดหนุนบอนสีจากทางสวนเราอย่างดีเสมอมานะคะ ขอบพระคุณมาก ๆ ค่ะ ชี้แจงรายละเอียดกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่พูดเยอะเดี๋ยวลูกค้าจะรำคาญนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปรับชมไม้สวยๆทั้ง 8 ชุดใน EP ที่ 118 นี้กันเลยจ้าสำหรับชุดที่ 1 นะคะใน EP ที่ 118 นี้นะคะ แอมจะจัดหน้าไม้มาให้นะคะ 1 ชุดจะมีหน้าไม้ทั้งหมด 5 ต้นด้วยกันนะคะ เริ่มที่ต้นนี้ก่อนนะคะ เป็นลูกไม้เหลืองนะคะ ไม้เหลืองนะสวยมากนะคะ พื้นเหลืองนะเม็ดแดงนะคะ แล้วก็โตอีกหน่อยนึงนะคะเขาจะมีกระดูกแดงวิ่งขึ้นมาตรงนี้นะคะ สวยมากๆค่ะ แอมจัดให้ไป 2 ต้นเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบจัดฟอร์มกอนะคะ จัดไปให้เลยนะคะ แล้วก็มากันที่กระถางตรงกลางนี้นะคะ ใบนี้นะคะมีชื่อว่าศิลานักปราชญ์นะคะ ต้นนี้จะออกลักษณะพื้นเขียวนะคะ เม็ดชมพูนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะ จะเป็นนะคะเท้ารำไพนะคะ พื้นเขียวป้ายชมพูนะคะ แอมจัดไปให้แบบนี้เลยนะคะ เป็นฟอร์มกอนะคะ ส่วนกระถางนี้นะคะจะเป็นลูกไม้นะคะ รหัส B13 นะคะ แอมจะนำไปตั้งชื่อนะคะ ถ้าตั้งชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะมาแจ้งให้ทราบกันนะคะ แล้วก็ไม้กาบอีกหนึ่งรายการนะคะ เป็นบอนกาบหลงอยู่ทางสวนนะคะจำนวนใกล้หมดแล้วนะคะ มีชื่อว่าปิ่นกินนารีนะคะ ขอบชั้นนอกสีแดงนะคะ ขอบชั้นในสีเขียวนะคะ ต้นนี้เลี้ยงนอกตู้คือสวยมากๆนะคะ โทนสีเข้มเลยนะคะ ฝากหน้าไม้ทั้ง 5 รายการนี้ด้วยนะคะ จัดไว้อยู่ในชุดที่ 1 ค่ะสำหรับรายการนี้นะคะจะเป็นชุดที่ 2 นะคะ หน้าไม้ทั้ง 6 ต้นแอมจัดอะไรให้บ้างนะคะ ขอแนะนำต้นตรงกลางก่อนเนาะเป็นศิลาหุ้มทองนะคะ ด่างขาวและด่างชมพูนะคะ ให้ดูต้นนี้ใบนี้นะ สวยมากๆค่ะ แล้วก็จัดไม้เหลืองไปให้อีกหนึ่งรายการนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าเหลืองเปรมกรนะคะ โทนสีชมพูนะคะ ต้นนี้นะมีชื่อว่าหลวงปู่ใหญ่นะคะกัดโตไปกัดสีสวยนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะลักษณะทรงใบกลมพื้นชมพูนะคะ เม็ดสวยมากค่ะ มีชื่อว่านะคะ พัทยานั่นเองนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะจะเป็นไม้ด่างนะ ลักษณะพื้นใบสีแดงนะคะ จะมีความด่างขาวและด่างชมพูนะคะ ลูกค้านะ ต้นนี้น้องจะค่อยๆไล่ขึ้นมาสวยเลยนะคะ ใบนี้ก็ด่างนะคะ ลูกค้านะ ฝากไว้ด้วยอ๋อลืมแจ้งนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าเพชรติวานนท์นะคะ ฝากหน้าไม้ทั้ง 5 รายการนี้ด้วยนะคะ แอมจัดไว้อยู่ในชุดที่ 2 ค่ะ มาต่อกันที่ชุดที่ 3 นะคะ แอมจัดอะไรให้บ้างนะคะ เริ่มที่ต้นนี้ก่อนนะคะ ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าฉัตรทินกรนะคะ ลักษณะการกัดสีนะคะ จะออกด่างเปรอะนะคะ สวยมากนะ ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเทพอักษรานะคะ เขาจะมีความขาวเยอะนิดนึงนะคะ อาจจะมีผลระหว่างการเดินทางนะคะ ลูกค้านะเมื่อถึงมือลูกค้านะคะ ให้ลูกค้าทำการตัดทิ้งได้เลยนะคะ แจ้งให้ทราบนะคะ แต่ว่าน้องลายใบสวยมากๆนะคะ มาต่อกันที่รายการนี้นะคะ มีชื่อว่าเพลินนารานะคะ ลักษณะการกัดสีนะคะ พื้นสีชมพูด่างขาวนะคะ ไม้คอมแพคสวยน่ารักน่าเก็บค่ะ แล้วก็ต้นนี้นะคะ มีชื่อว่าเจ้าพระยานาหมื่นนะคะกำลังกัดสีสวยเลยนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะเป็นไม้เหลืองนะคะ มีชื่อว่าเหลืองเงินทองหน้าค่ะ ฝากหน้าไม้ทั้ง 5 รายการนี้ด้วยนะคะ แอมจัดไว้อยู่ในชุดที่ 3 ค่ะอันที่ชุดที่ 4 นะคะ หน้าไม้ทั้ง 5 ต้นในชุดนี้นะคะ แอมจัดอะไรให้บ้างนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ แอมจัดแพ็คคู่ไปให้นะคะ พัทยานะคะเผื่อท่านใดเนาะชอบฟอร์มกอนะคะ จะได้นำไปจัดฟอร์มกอประดิษฐ์กันดูนะคะ จับรวมกันนะที่แอมจัดให้นะคะทำฟอร์มกอได้สวยเลยนะคะ ลงกระถาง 12 นิ้วก็ได้นะคะ มาที่ต้นกลางนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่ายอดมงกุฎนะคะ ออกด่างขาวนะคะ ให้ดูใบนะด่างสวยมากๆค่ะ แล้วก็ต้นนี้นะเป็นฟอร์มกอนะคะ อยู่ในกระถาง 4 นิ้วนะคะแอมจัดพันดาวไปให้ 1 กระถางนะคะ มี 2 ต้นนะ ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเพชรสุวรรณโชตินะคะ จัดไปให้อีก1รายการนะคะ ฝากหน้าไม้ทั้ง 5 ต้นนี้ด้วยนะคะ แอมจัดไว้อยู่ในชุดที่ 4 ค่ะ ต่อกันที่รายการชุดที่ 5 นะคะ หน้าไม้ทั้ง 5 ต้นแอมจัดอะไรให้บ้างนะคะ ขอเริ่มที่ต้นตรงกลางก่อนนะคะ เป็นไม้ป้ายนะคะ มีลักษณะทรงใบหอกนะคะ ชื่อว่ากระบี่นายร้อยนะคะ ใบให้ดูใบล่าสุดนะคะ น้องติดป้ายมาได้สวยมากๆนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะ เป็นไม้ใบไผ่นะคะ มีชื่อว่า ใบไผ่ขวัญสิรินะคะ แล้วก็ต้นนี้นะ มีชื่อว่าหนุมานคลองเมืองนะคะ อยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะน่าเก็บมากนะคะ ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าธาตุบางแก้วนะคะ หน้าโทนออกสีชมพูนะคะ ต้นนี้อีกเช่นกันค่ะ มีชื่อว่าศิลาหุ้มทองนะคะ ต้นนี้ลักษณะการกัดสีนะคะ จะออกลักษณะโทนสีน้ำตาลเข้มๆนะคะ สวยมากนะคะ มีความแอบติดด่างไปด้วยนะคะ ให้ดูนะ ค่ะฝากหน้าไม้ทั้ง5รายการนี้ด้วยนะคะแอมจัดไว้อยู่ในชุดที่5ค่ะ มาต่อกันที่รายการชุดที่6นะคะหน้าไม้ทั้ง5กระถางนี้แอมจัดอะไรให้บ้างนะคะขอเริ่มที่รายการนี้ก่อนเนาะเป็นไม้ป้ายนะคะมีชื่อว่าพรหมพิมานนะคะป้ายสวยมากนะคะต้นนี้นะลูกค้าสามารถทำการขึ้นกระถาง5นิ้วทำแม่พันธุ์ได้เลยนะแล้วก็ต้นนี้นะคะเป็นบอนกาบกับป้ายนะคะมีชื่อว่าสุดสาครค่ะแล้วก็ฟอร์มกอนะแอมจัดไปให้1กอนะคะต้นนี้มีชื่อว่า2ฝั่งโขงนะคะเป็นฟอร์มกอนะคะกอนี้จะมีอยู่ประมาณ2ต้นนะคะเลี้ยงนอกตู้ให้โทนสีที่สวยมากๆนะคะและอีกหนึ่งรายการนะคะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเพอร์นารานะคะพื้นชมพูด่างขาวสวยมากค่ะต้นนี้นะแล้วก็ต้นนี้นะคะกำลังเริ่มกัดสีสวยเลยนะคะโตไปคือสวยมากนะคะน้องมีชื่อว่าอาทิตย์อุทัยนะคะต้นนี้เลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะฝากหน้าไม้ทั้ง5รายการนี้ด้วยนะคะแอมจัดไว้อยู่ในชุดที่6ค่ะมาต่อกันที่ชุดที่7นะคะหน้าไม้ทั้ง6ต้นนี้นะคะจัดอะไรให้บ้างขอเริ่มที่ตรงกลางก่อนนะคะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าซับเจริญนะคะป้ายแดงๆสวยๆเลยนะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะจะเป็นไม้แผลงนะมีชื่อว่าเท้าหิรันพนาศูนย์นะคะน้องจะแผลงออกแดงนะคะทรงใบบิดๆนะคะสวยมากนะคะต้นนี้นะท่านใดที่ชอบจัดฟอร์มกอนะคะลองไปจัดคู่กับเพชรเจ็ดสีนะคะต้นนี้นะเพชรเจ็ดสีนะคะป้ายขาวนะคะลองไปจับฟอร์มกอรวมกันนะคะสวยเลยนะคะแล้วก็มากันที่ต้นนี้กันบ้างนะคะมีชื่อว่าเพชรติวานนท์นะคะลักษณะทรงใบนะคะพื้นแดงนะคะจะมีความด่างชมพูเล็กน้อยนะคะต้นนี้นะน้องจะค่อยๆนะคะขึ้นลายด่างขึ้นมานะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะจะเป็นลูกไม้จากทางสวนนะคะจะใช้รหัสว่า B4 นะคะฝากหน้าไม้ทั้ง5รายการนี้ด้วยนะคะจัดให้ไว้อยู่ในชุดที่7ค่ะมาต่อกันที่รายการชุดที่8นะคะแอมจัดอะไรให้บ้างนะคะเริ่มที่ต้นนี้ก่อนนะคะมีชื่อว่าเท้ารำไพนะคะพื้นเขียวป้ายแดงนะคะมาต่อกันที่ต้นด้านหลังนะคะจะเป็นเพชร7สีนะคะความสูงน้องก็จะอยู่ประมาณ 13-14 เซนนะคะพร้อมย้ายขึ้นกระถาง8นิ้วได้เลยนะคะต้นตรงกลางนะแอมจัดศิลาหุ้มทองไปให้1รายการนะคะแล้วก็จัดบอลกาบไปด้วยนะคะต้นนี้มีชื่อว่าหลวงปู่แหวนนะคะโตไปคือสวยมากจ้าและต้นนี้นะคะมีชื่อว่าอาทิตย์อุทัยนะคะเป็นฟอร์มกออยู่ในกระถาง4นิ้วนะคะแอมฝากหน้าไม้ทั้ง5รายการนี้ด้วยนะคะจัดให้ไว้อยู่ในชุดที่8จ้า ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำรายการขายทั้ง8ชุดใน EP ที่118 นะคะจัดให้ในราคาที่299 บาทจัดส่งฟรีนะคะสามารถสั่งซื้อได้ทั้งลูกค้าพร้อมโอนและเก็บเงินปลายทางนะคะเป็นอย่างไรกันบ้างคะมีชุดไหนโดนใจกันบ้างไหมถ้าชอบและอยากครอบครองเป็นเจ้าของนะคะสามารถติดต่อสั่งซื้อบอนสีกับแอมได้ที่เบอร์ 083-0541875 ค่ะ เบอร์นี้ได้ทั้งโทรและแอดไลน์เพื่อสั่งซื้อบอนสีนะคะ แอมจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะ วันศุกร์ที่ 22 มิถุนายนค่ะ ก่อนจะจากกันไปนะคะ แอมมีดินผสมใบก้ามปูบดหยาบพร้อมใช้งานมาแนะนำด้วยนะคะ ซึ่งเป็นดินที่เราใช้ปลูกบอนสีภายในโรงเรือนของเรานั่นเองนะคะ เป็นดินผสมใบก้ามปูนะคะ หมักโดยธรรมชาตินะคะ ไม่ได้ปรุงแต่งใดๆนะ แอมนำมาแบ่งปันนะคะ ให้ลูกค้าใช้เป็นวัตถุดิบเพื่อปลูกบอนสีนะคะ หากลูกค้าจะนำไปปรุงแต่งเพิ่มก็สามารถทำได้นะคะ เพราะว่าสูตรบอนสีในการปลูกนะคะ ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ แอมจึงนำมาแบ่งขายโดยใช้เป็นวัตถุดิบเพื่อปลูกบอนสีนั่นเองนะคะ ทางสวนเรานะคะจะทำมา 3 ไซส์นะ ไซส์ที่ 1 นะคะ 2.5 กิโลกรัม 100 บาทรวมส่ง EMS ค่ะ ไซส์ที่ 2 นะคะ 4.5 กิโลกรัม 180 บาทรวมส่ง EMS ค่ะ และไซส์ที่ 3 นะคะ 9.5 กิโลกรัม 380 บาทรวมส่ง EMS จ้า ฝากดินผสมใบก้ามปูนะคะบดหยาบให้พร้อมใช้งานจากทางสวนเราด้วยนะคะ บ้านนะบอนสีค่ะสำหรับคลิปนี้แอมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ